ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าแต่มันคือตัวเราที่ยอมแพ้เองเรื่องราวของครูวิชาชีววิทยาที่ดันต้องมาเป็นนักมวยจำเป็นเพียงเพื่อจะหาตังค์มาช่วย my friend และนักเรียนสุดที่ love แบบชกเพื่อต้องการจับแพ้และหาตังค์จากความพ่ายแพ้ให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าความเป็นจริงมันก็ไม่ได้อยากจะชกมวยเลยก็ตามเออใครมันจะไปอยากเจ็บและเรื่องราวของนักมวยจำเป็นที่พยายามตามล่าหาความพ่ายแพ้จะเป็นจังใดเรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดีทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอครูเฟี้ยวหัวใจสปิริตให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดา Tiger Premium บริการ YouTube Premium ของแท้ไม่ว่าจะดู YouTube หรือฟังเพลงใน YouTube Music ก็ไม่มีโฆษณามาคั่นให้จุกจิกกระดองใจและไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ใช้งานได้ทั้งหมดจ่ายแค่เดือนละเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นแถมการสมัครก็แสนจะง่ายดายเพียงแค่จิ้มเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ด้านล่างสแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าชอบแอดไลน์ก็แอดไปที่ แอท ไทเกอร์ช็อป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง แล้วข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดียหรือตำราบทเรียนใดๆก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนังไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวเริ่มขึ้นที่พ่อหนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่าสกอตเรียกสั้นๆว่าบักกอตเขามีอาชีพเป็นครูสอนวิชาชีววิทยาที่ทำหน้าที่นี้ด้วยความกระตือรือร้นมาหลายปีแต่ในช่วงนี้บักกอตก็ดันหมดไฟกับการเป็นครูเพราะมันเชื่อว่าระบบการศึกษากำลังเสื่อมถอยและการสอนของมันไม่มีผลกระทบที่แท้จริงต่อโรงเรียนและนักเรียนก็คือมันคิดว่าสอนไปก็เปล่าประโยชน์เพราะความรู้ที่นักเรียนได้ไปมันก็ไม่ได้เอาไปใช้แถมโรงเรียนแห่งนี้ก็ไม่เคยจะเห็นความสำคัญของมันบักกอตก็เลยเลือกที่จะมาทำงานแบบทำไปวันๆสอนบ้างไม่สอนบ้างก็แล้วแต่ว่าวันนี้จะมีอารมณ์สอนหรือเปล่าเออไม่สอนก็ดีเพราะพวกกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันและในขณะที่บักกอตกำลังเบื่อหน่ายกับการใช้ชีวิตมันก็เดินมาเจอกับห้องเรียนวิชาดนตรีที่ตอนนี้นักเรียนจอมขี้เกียจกำลังดีดสีตีเป่ากันอย่างเพลิดเพลินบักกอตที่ได้ยินเสียงเพลงก็เหมือนจะโดนมนต์สะกดมันก็เลยเดินเข้ามาในห้องเพื่อจะฟังแบบใกล้ชิดเพราะมันช่างไพเราะซะเหลือเกินแต่ที่มาที่นี่ก็ไม่ได้แค่จะมาฟังเพลงเฉยๆเพราะบักกอตก็อยากจะให้ครูแก่ที่ชื่อมาร์ตี้ไปเข้าเวรโบกรถรับส่งนักเรียนแทนเนื่องจากเมื่อเช้าบักกอตถูกผอ.สั่งลงโทษให้ทำหน้าที่โบกรถเพราะมาทำงานสายอ่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกูวะแต่ตาแก่มาร์ตี้ก็ไม่ปฏิเสธเพราะมีเรื่องอื่นที่จะต้องกังวลมากกว่าเรื่องโบกรถเลอะเทอะจากนั้นตาแก่ก็เล่าว่ากูใกล้จะอายุหกสิบส่วนเมียก็มีอายุสี่สิบแปดและสแวกแกกันมาหลายสิบปีโดยที่ไม่ติดลูกเลยสักคนแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้คุณเมียบอกว่าท้องเฉยเลยสงสัยพระเจ้าจะสงสารเพราะเห็นว่าสแวกแกกันทุกวันเวลาต่อมาผอ.ก็เรียกครูทุกคนมาประชุมและบอกว่าโรงเรียนของเราถูกตัดงบเนื่องจากเด็กนักเรียนมีจำนวนน้อยแถมการเรียนการสอนก็ไม่ค่อยจะมีคุณภาพกูก็เลยต้องลดต้นทุนด้วยการเลิกจ้างครูในวิชาที่ไม่ค่อยจะสำคัญซึ่งกูก็ลงความเห็นแล้วว่าวิชาที่จะถูกถอดออกวิชาแรกก็คือวิชาดนตรีเพราะมีความสำคัญน้อยที่สุดทำให้ตาแก่มาร์ตี้ตกใจเพราะถ้าหากว่าเขาถูกเลิกจ้างในตอนแก่ชีวิตจะต้องย่ำแย่เพราะกำลังจะเป็นพ่อลูกอ่อนเออแล้วกูจะเอาตังค์ที่ไหนซื้อนมให้ลูกกินแต่ผอ.ก็ไม่สนเพราะได้ทุนมาแค่นี้จะให้กูทำยังไงแต่บักก๊อตก็ไม่ยอมเพราะรู้ว่าตาแก่มาร์ตี้กำลังจะเป็นพ่อลูกอ่อนมันก็เลยถามว่ามึงต้องการตังค์เท่าไหร่ถึงจะทำให้ตาแก่มาร์ตี้ไม่ถูกไล่ออกบักผอ.ก็บอกว่าสี่ หมื่นแปดพัน เหรียญตีเป็นเงินไทยก็หนึ่งล้านหกแสนบาททำให้บักก๊อตตกใจเพราะมันเป็นตังก้อนใหญ่แบบใหญ่มากๆแต่ถึงจะรู้แบบนั้นบักก๊อตก็ไม่สนและบอกว่าเดี๋ยวครูทุกคนจะช่วยกันหาตังก้อนนี้อย่าเพิ่งไล่ตาแก่มาร์ตี้ออกเลยนะทำให้ครูทุกคนโคตรจะงงเราไม่มีใครสักคนที่อยากจะหาเหามาใส่หัวเออเกี่ยวอะไรกับพวกกูวะแต่ถึงครูคนอื่นจะไม่อยากยุ่งครูสาวคนนี้ที่ชื่อเบลล่าก็เข้ามาถามบักก๊อตว่ามึงจะหาตังยังไงเพราะดูทรงแล้วครูคนอื่นๆไม่น่าจะยื่นมือมาช่วยแน่นอนบักก๊อตก็เลยบอกว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันและถ้ากูหาตังค์ได้เท่านั้นจริงๆกูก็คงจะลาออกไปนานแล้วแหละเออก็จริงของเมืองจากนั้นบักก๊อตหน้าเมินก็ชวนเจ๊เบลล่าไปกินข้าวเย็นด้วยกันเพราะว่ามันชอบเจ๊เบลล่ามานานและพยายามขอเดทกับเจ๊มาแล้วหลายสิบครั้งแต่เจ๊ก็ไม่เคยตอบรับเลยสักทีเออน้ำหยดลงหินทุกวันแต่หินหนีบักก๊อตก็เลยบอกว่าถ้าฉันชูตบาสลูกนี้เข้าเจ๊จะต้องไปดินเนอร์และสแวกแกกับฉันแบบตายอดตายอยากเพราะเล็งเอาไว้ตั้งนานแล้วแต่ก็นั่นแหละบักก๊อตก็ชูตไม่ลงแถมยังพุ่งเหลาลงพื้นซะอย่างนั้นเออทุเรศทุรังจริงๆเวลาต่อมาบักก๊อตก็มารับจ็อบด้วยการมาติวให้กับคนต่างด้าวที่ต้องการจะเป็นพลเมืองของอเมริกานั่นก็เพื่อจะเอาตังค่าจ้างที่แสนจะน้อยนิดไปให้กับผอ.ตามที่ลั่นวาจาเอาไว้และพอสอนต่างด้าวเสร็จลูกศิษย์คนนี้ที่ชื่อนิโก้ก็เข้ามาหาบักก๊อตและขอให้บักก๊อตมาช่วยติวพิเศษให้หน่อยเพราะถ้าหากสอบไม่ผ่านหนูจะถูกส่งกลับประเทศบักก๊อตก็เลยใจอ่อนและรวมตัวมันที่บ้านของบักนิโก้เพื่อจะช่วยให้ต่างด้าวคนนี้ได้เป็นวัยรุ่นอเมริกาสมใจอยากแต่พอมาถึงก็ไม่ได้ตรงได้ติวอะไรเลยสักนิดเพราะบักนิโก้กับเหล่า my friend ก็ชวนบักก๊อตดูมวย ยู เอฟ ซี ที่ถ่ายทอดสดตอนนี้พอดีเออมวยกำลังมันเรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลังและในขณะที่กำลังเชียร์เหล่า my friend ของบักนิโก้ก็บอกว่าคนที่แพ้การชกจะได้รับตังค์หนึ่งหมื่นเหรียญและถ้าชนะจะได้ตังค์มากถึง ห้าหมื่น เหรียญทำให้บักก๊อตหูผึ่งและคิดออกทันทีว่าการต่อยมวยนี่แหละที่จะทำให้มันได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำและช่วยให้ตาแก่มาร์ตี้ไม่ถูกไล่ออกแถมยังทำให้เด็กๆได้เล่นดนตรีอีกด้วยบักก๊อตก็เลยบอกกับบักนิโก้ว่ากูจะไม่มาสอนที่นี่อีกต่อไปแล้วเพราะกูจะไปเป็นนักมวยและต่อยให้แพ้เพื่อตังค์หนึ่งหมื่นเหรียญแม่งคนบ้าอะไรวะจะต่อยเพื่อแพ้และก็ไม่รอช้าบักก๊อตกับตาแก่มาร์ตี้ก็มาที่สนามมวยเถื่อนซึ่งเป็นสนามมวยระดับลูกกระจอกก็คือใครอยากจะต่อยตีกันแบบเริ่มต้นก็มานัวเนียกันที่นี่ได้เลยเออเขาเรียกว่าเร่ร่อนไฟแต่บักก๊อตก็ดันมาเจอบักนิโก้ที่มาป้วนเปี้ยนแถวนี้พอดีทำให้บักนิโก้โคตรจะงงเราไม่คิดว่าครูบาอาจารย์ที่มันนับถือจะมาต่อยมวยเร่ร่อนไฟแบบนี้เออใครมันจะไปคิดแต่บักก๊อตก็ไม่สนและงัดชุดแฟนตาซีสุดเท่ออกมาสวมนั่นก็เพื่อจะให้คู่ต่อสู้หวาดกลัวจนขี้หดตดหายและยอมแพ้ไปซะแต่มันก็ทำให้บักนิโก้ต้องงงยิ่งกว่าเดิมเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอนักมวยคนไหนที่แต่งตัวประหลาดพิสดารแบบนี้อาการแม่งโคตรหนักแถมมาถึงเวลาต่อสู้จริงๆบักก๊อตหน้าเหมินที่ไม่เคยต่อยมวยเลยสักครั้งในชีวิตก็ไม่รู้ว่าจะต่อยยังไงมันก็เลยวิ่งใส่คู่ต่อสู้ที่เป็นเพียงแค่ตาลุงเร่ร่อนและชกมวยเพื่อจะหาตังค์มาซื้อข้าวแดกแถมตาลุงคนนี้ก็ไม่เคยชกกับใครเหมือนกันแต่ถึงตาลุงจะกากแค่ไหนบักก๊อตหน้าเหมินก็ดันกากกว่าเพราะทันทีที่มันวิ่งเข้ามาหาตาลุงมันก็โดนเข่าเสยไปคางและหงายเงือบไปซะอย่างนั้นแม่งโคตรกากทำให้บักก๊อตพ่ายแพ้แถมยังต้องนอนเปลออกจากสนามด้วยความทุเรศทุรัง ดๆแต่ถึงจะพ่ายแพ้มาอย่างราบคาบบักก๊อตก็ยังไม่ย่อท้อและเอาเศษตังค์ที่ได้มาจากการแพ้มาให้กับรองผอ.เพื่อให้ท่านรองเก็บเอาไว้จนกว่าจะครบ สี่หมื่นแปดพัน แล้วเอาไปให้กับผอ.แบบตุ้มเดียวเดี๋ยวก็ครบถ้ากูไม่ตายก่อนเวลาต่อมาบักก๊อตก็มาหาบักนิโก้เพื่อจะให้บักนิโก้สอนมวยให้กับมันเพราะอดีตของบักนิโก้คือนักชก เอ็ม เอ็ม เอ ที่ชนะคนมาแล้วมากมายบักนิโก้ก็เลยสอนบักก๊อตเกี่ยวกับการป้องกันตัวเพราะมันถนัดในเรื่องของการป้องกันและสวนกลับคู่ต่อสู้แถมบักก๊อตยังบอกอีกว่าคุณมีพื้นฐานกีฬามวยปล้ำเพราะเคยเป็นตัวแทนนักมวยปล้ำในสมัยที่ยังเป็นนักเรียนแต่ถึงจะมีพื้นฐานมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะบักก๊อตก็สู้บักนิโก้ไม่ได้เลยสักนิดเดียวแต่ถึงจะรู้แบบนั้นบักก๊อตก็ยังจะหน้าด้านหน้าทนออกเดินสายต่อสู้บนสังเวียนเร่ร่อนไฟเพราะเคยมีประสบการณ์การต่อสู้มาแล้วหนึ่งครั้งแถมมันยังมีประวัติการชกด้วยการชกหนึ่งครั้งแพ้น็อกไปหนึ่งครั้งถ้วนเรียกได้ว่าเป็นประวัติการชกที่น่าอเนจอนาถใจเป็นอย่างมากเออมึงไม่ต้องประกาศบอกก็ได้แต่ในรอบนี้ก็ไม่เหมือนเดิมเพราะในขณะที่บักก๊อตกำลังเป็นกระสอบทรายให้กับคู่ต่อสู้จู่ๆฝนก็ตกลงมาอย่างหนักทำให้พื้นเวทีเร่ร่อนไฟที่ไม่ค่อยจะมีคุณภาพกลายเป็นเวทีสไลเดอร์ที่แทบจะยืนไม่ได้เพราะมันลื่นซะเหลือเกินแม่งกูนึกว่าเล่นตุ๊กตาล้มลุกและด้วยความลื่นก็ทำให้คู่ชกไม่สามารถกระทืบบักก๊อตได้อีกต่อไปบักก๊อตก็เลยไม่ถูกน็อกและแพ้คะแนนแบบเท่ๆไปซะอย่างนั้นรู้สึกภูมิใจที่ไม่ได้แพ้น็อกแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะอีกไม่กี่วันต่อมาบักก๊อตก็ไต่เต้าตัวเองแบบมั่วๆจนได้ขึ้นมาต่อยบนเวทีที่ดีกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงแถมในรอบนี้คู่ต่อสู้ของบักก๊อตก็เป็นถึงนักมวยอาชีพที่มีฉายาว่าแมลงวันหัวเขียวฉายาแม่งโคตรเท่ทำให้บักก๊อตที่เปรียบเสมือนของเน่าเหม็นโดนแมลงวันหัวเขียวที่ชอบของเน่าเหม็นซัดเอาซัดเอาจนบักก๊อตแทบจะโงหัวไม่ขึ้นแม่งเอ้ยกูโดนแมลงวันหัวเขียวกระทืบและด้วยการโดนอัดแบบต่อเนื่องก็ทำให้บักก๊อตหมดความอดทนและตัดสินใจซัดหมัดเขวี้ยงควายแบบมั่วๆไปหนึ่งหมัดแต่มันก็ดันฟลุกไปโดนเข้ากับเบ้าหน้าของคู่ต่อสู้เต็มๆทำให้บักแมลงวันหัวเขียวล้มหน้าขมำพื้นและแพ้น็อกให้กับบักก๊อตหน้าเหมือนทันทีแม่งโคตรฟลุกแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะจู่ๆบักก๊อตก็ดันฮากแตกฮากแตนใส่หน้าของบักแมลงวันหัวเขียวเพราะก่อนจะมาขึ้นชกดันไปกินพายแอปเปิลบูดของตาแก่มาร์ตี้ทำให้บักแมลงวันหัวเขียวต้องซวยเพราะแพ้น็อกแถมยังโดนฮากใส่หน้าซ้ำเข้าไปอีกเออนี่ไงล่ะชอบของเน่าเหม็นและด้วยการฮากแตกฮากแตนก็ทำให้บักก๊อตกลายเป็นคนโด่งคนดังในโลกโซเชียลพวกนักเรียนก็เลยรู้ว่าบักก๊อตหน้ามึนแอบไปต่อยมวยและฮากแตกคาเวทีแต่ถึงจะรู้แบบนั้นเด็กนักเรียนคนนี้ที่ชื่อมอลลี่ก็บอกว่าถึงครูจะทุเรศทุรังครูก็ยังเป็นฮีโร่ของพวกเราเพราะครูสู้เพื่อเพื่อนและก็สู้เพื่อนักเรียนทุกคนเออถึงจะไม่ค่อยสอนหนังสือก็ยังจะพอมีความดีอยู่บ้างอ่ามันชมหรือด่าวะเวลาต่อมาบักก๊อตก็มาคุยกับบักนิโก้เกี่ยวกับเรื่องการฝึกเพราะมันอยากจะฝึกการโจมตีมากกว่าการตั้งรับเนื่องจากที่ผ่านมาเน้นการเป็นกระสอบทรายมากเกินไปเออใครมันจะไปอยากเป็นกระสอบทรายบักนิโก้ก็เลยพาบักก๊อตมาเจอโค้ชอีกคนที่มีชื่อว่ามาร์คมันเป็นโค้ช เอ็ม เอ็ม เอ ที่มีความหลงไหลและเชี่ยวชาญในด้านมวยไทยเป็นพิเศษแต่การที่จะมาเป็นลูกศิษย์ของบักมาร์คมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะบักก๊อตจะต้องผ่านการทดสอบด้วยการต้องต่อสู้กับคนถึงสามคนในเวลาเดียวกันก็คือจะต้องโดนกระทืบเพื่อแสดงความถึกทวยให้บักมาร์คยอมรับและก็นั่นแหละครับเรื่องการเป็นกระสอบทรายคืองานหลักของบักก๊อตทำให้บักก๊อตหน้ามึนผ่านการทดสอบได้แบบทุลักทุเลเหมือนเดิมเออหนูทนได้เวลาต่อมาบักก๊อตก็ถูกผอ.เรียกมาด่าเพราะป้าปาของน้องมอลลี่ลูกศิษย์ของบักก๊อตอ้างว่าบักก๊อตครูหน้ามึนเป็นคนทำให้ลูกสาวของมันดื้อนั่นก็เพราะว่าป้าปาของน้องมอลลี่มีปัญหากับธุรกิจร้านอาหารเนื่องจากพ่อครัวลาออกมันก็เลยอยากจะให้น้องมอลลี่ลาออกจากโรงเรียนและมาช่วยทำงานที่ร้านแต่น้องมอลลี่ก็ไม่โอเคและบอกกับป้าปาว่าครูก๊อตไม่ให้ออกทั้งที่บักก๊อตก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยเลยเออกูโคตรงงแต่ถึงบักก๊อตจะไม่เกี่ยวมันก็ด่าป้าปาของน้องมอลลี่เป็นชุดเป็นชุดว่าอย่าเอาปัญหาของเมืองมาขัดขวางอนาคตของลูกเออพ่อแม่รังแกฉันอ้าวอะไรวะแต่ก็ยังไม่จบแค่นั้นเพราะบักพอก็ด่าบักก๊อตเรื่องที่ไปต่อยมวยเร่ร่อนไฟว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรและอาจจะทำให้ภาพพจน์ของโรงเรียนเสียหายแต่บักก๊อตก็ไม่สนและบอกว่ามันไม่ใช่เวลางานและก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายมึงไม่มีสิทธิ์มาห้ามกูเข้าใจบอบักเปิกแม่งด่าไม่เกรงใจกูเลยจากนั้นบักก๊อตก็มาสอนนักเรียนตามปกติแต่มันก็ไม่ปกติเพราะมันคิดได้แล้วว่าควรจะตั้งใจสอนหนังสือโดยไม่สนใจว่านักเรียนพวกนี้จะเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือเปล่าเพราะมีหน้าที่สอนก็ต้องสอนให้ดีที่สุดทำให้นักเรียนทุกคนพากันมึนงงสับสนเพราะคิดว่าผีเข้าครูเออมันไปโดนตัวไหนมาวะซึ่งหลังจากนั้นบักก๊อตก็ฝึกซ้อมมวยอย่างหนักพร้อมกับเก็บเกี่ยวประสบการณ์การต่อสู้แบบ เอ็ม เอ็ม เอ ทีละนิดทีละหน่อยเรียกได้ว่าตรงไหนที่มีเวทีมวยมันก็พร้อมจะขึ้นไปเป็นกระสอบทรายเพื่อฝึกความถึกทุยและรับเงินรับทองจากความพ่ายแพ้รอตังค์เท่านั้นที่มันต้องการเออต่อยแบบไม่เอาเชิงไม่สนใจประวัติโฟกัสแค่ตังค์อย่างเดียวแถมตอนนี้บักก๊อตยังกลับมาเป็นครูที่ดีและตั้งใจสอนหนังสือให้กับนักเรียนหน้ามึนทุกคนทำให้เจเบลล่าเริ่มใจอ่อนกับความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของบักก๊อตเจก็เลยหลวมตัวมากินข้าวเย็นกับบักก๊อตที่บ้านซะอย่างนั้นเออจังหวะนี้ต้องได้สวัยแก๊กแล้วแต่ก็ไม่ได้สวัยแก๊กแต่อย่างใดเพราะจู่ๆเจเบลล่าก็เข้ามาจู่โจมบักก๊อตเพราะเห็นว่าบักก๊อตเป็นนักมวยก็เลยอยากจะลองไฟด้วยสักยกทำให้บักก๊อตโคตรจะงงเพราะกะว่าจะสวัยแก๊กแต่เจ๊ชวนต่อยเฉยเลยแบบนี้จะไม่ให้งงได้ไงเออแม่งอะไรวะเนี่ยเวลาต่อมาบักมาร์กก็มาหาบักก๊อตและบอกว่า ยู เอฟ ซี ติดต่อมาหากูว่าอยากจะให้มึงไปต่อยแต่บักนิโก้ก็ดันปฏิเสธมึงก็เลยไม่ได้ไปต่อยทำให้บักก๊อตต้องงงเพราะไม่รู้ว่าทำไมบักนิโก้ถึงปฏิเสธไปแบบนั้นมันก็เลยรีบมาหาบักนิโก้และถามว่าทำไมมึงถึงปฏิเสธบักนิโก้ก็เลยบอกว่ากูกลัวมึงตายเพราะเวทีระดับนั้นมันมีแต่คนโหดๆแตกต่างกับเร่ร่อนไฟอย่างสิ้นเชิงเออไม่ตายก็พิการแต่บักก๊อตก็ไม่สนและยืนยันว่าจะไปต่อยถึงแม้จะรู้ว่ายังไงยังไงมันจะต้องพ่ายแพ้ก็ตามเออแพ้ได้ตั้งหนึ่งหมื่นต่อยเร่ร่อนไฟมาหลายสิบรอบกูก็ยังได้ไม่ถึงพันเลยบักนิโก้ที่รู้แบบนั้นก็เลยพาบักก๊อตเพื่อน love มาคุยกับโปรโมเตอร์ของ ยู เอฟ ซี เพื่อจะบอกว่าบักก๊อตอยากโดนกระทืบซึ่งสถานที่คุยก็เป็นร้านอาหารของป้าป๊าน้องมอลลี่ที่มีปัญหาจนอยากจะให้ลูกลาออกจากโรงเรียนแต่ตอนนี้ก็ไร้ปัญหาเพราะบักก๊อตให้น้องชายแท้ๆที่เป็นคนทำอาหารเก่งมาเป็นเชฟให้กับร้านนี้ทำให้ร้านอาหารแห่งนี้ขายดีปานว่าเททิ้งเทขว้างเลูกค้าแต่ละคนแดกอย่างกับว่าตายอดตายอยากมาตั้งแต่ชาติปางก่อนส่วนในเรื่องคุยกับโปรโมเตอร์ก็ไม่ได้มีอะไรติดขัดเพราะโปรโมเตอร์ก็บอกว่าโอเคมึงไปชกที่ ยู เอฟ ซี ได้เลยเนื่องจากผู้คนมากมายให้ความสนใจในเรื่องราวการต่อสู้ของบักกอสที่สู้เพื่อเพื่อนและก็เหล่านักเรียนที่อยากจะเรียนดนตรีเวลาต่อมาเจเบลล่าก็โทรมาหาบักกอสและบอกว่ารองผอที่มึงเอาตังไปฝากมันยักยอกตังของโรงเรียนและบินหนีไปแล้วนั่นก็หมายความว่าตังที่มึงฝากไว้ทั้งหมดก็โดนโดไปด้วยเช่นกันทำให้บักกอสตกใจเพราะกลายเป็นว่าที่ทำไปทั้งหมดมันสูญเปล่าแบบไม่เหลืออะไรเลยอ้าวกูเจ็บตัวฟรีบักกอสก็เลยเปลี่ยนใจจากที่จะสู้เพื่อแพ้มาเป็นการเอาชนะเพราะถ้าหากชนะจะได้ตังค์ห้าหมื่นเหรียญทันทีแต่ก็ติดปัญหาที่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาชนะยังไงเออปกติตามล่าหาแต่ความพ่ายแพ้จะไม่รู้ว่าชัยชนะมันคืออะไรจากนั้นบักกอสก็ออกมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการโดยที่มีนักเรียนสุดที่ love มาเล่นเครื่องดนตรีและร้องเพลงเปิดตัวให้กับมันทำให้บักกอสรู้สึกฮึกเหิมเพราะไม่คิดไม่ฝันว่านักเรียนหน้ามึนพวกนี้จะมาร้องเพลงเปิดตัวให้แต่ถึงจะฮึกเหิมลำพองใจคู่ต่อสู้ของบักกอสที่มีชื่อว่าดีเรียกสั้นๆว่าบักดีมันก็โคตรจะโหดเราเคยต่อยคนจนตายมาแล้วห้าคนแล้วก็ต่อยจนคนพิการซ้ำซ้อนมาแล้วถึงเก้าสิบเก้าคนแม่งโคตรพ่อคนแม่โหดและก็นั่นแหละครับพอเริ่มชกปุ๊บบักดีนักชกพลังกล้ามดาบก็เข้ามากระทืบบักกอสแบบกระทืบเอากระทืบเอาอย่างกับว่าโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนทำให้บักกอสมึนวิงวิงเราไม่รู้ว่าโดนอะไรไปบ้างเออกูนับไม่ทันแต่ถึงจะโดนหนักสักขนาดนี้บักดีก็เอาบักกอสไม่ลงเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาบักกอสมันโดนแบบนี้มาตลอดทำให้มันมี skill วิชากระสอบทรายที่ถึกควายทุยมากกว่าใครในปัตตภีเออกูนี่แหละตัวแท้งของฟูและด้วยความอึดถึกทนที่ไม่มีใครเอาลงก็ทำให้บักดี stamina หมดเพราะเมื่อคืนเพิ่งจะสแวกแกกับสาวๆมากหน้าหลายตาก็เลยเกิดอาการขาอ่อนนิดหน่อยนั่นแหละครับในเมื่อบักดีหมดบักกอสที่เป็นตัวแท้งของฟูก็เปิดฉากโจมตีด้วยอาวุธทุกอย่างที่มีโดยที่บักดีก็แทบจะไม่ป้องกันอะไรเลยเพราะหมดแรงข้าวต้มจริงๆทำให้บักดีนักฆ่าพลังกล้ามดาบกลายเป็นเพียงแค่ carry โง่ๆที่ไม่สามารถทำเกมได้อีกต่อไปตัวแท้งอย่างบักกอสที่เห็นแบบนั้นก็เลยยกบักดีลอยละลิ้วและจับมันฟาดลงพื้นด้วยความแรงทำให้บักดีหงายเงิบและแพ้น็อกไปซะอย่างนั้นแม่งเอ้ยเกมพลิกนั่นแหละครับบักกอสก็กลายเป็นผู้ชนะและได้รับตังค์ห้าหมื่นแบบที่ไม่มีใครคาดคิดแถมเจเบลล่าที่ไม่เคยชอบมันยังตกลงปลงใจว่าจะลองสแวกแก๊กกับบักกอสเพื่อทดสอบระบบทำให้สองตัวนี้ได้สแวกแก๊กกันและกลายเป็นพระเอกนางเอกของเราตามคอนเซปต์เอออย่างน้อยก็ยังมีการสแวกแก๊กส่วนตาแก่มาร์ตี้กับวิชาดนตรีก็ได้ไปต่อกับโรงเรียนอีกหนึ่งปีก็คือถ้าครบปีและโดนตัดงบอีกก็คงจะซวยพระเอกอีกเหมือนเดิมเออถ้ามึงเอาตังค์ห้าหมื่นมาให้ตาแก่มาร์ตี้ทั้งหมดรับรองว่าตาแก่จะไม่อยากเป็นครูแล้วแน่นอนและในส่วนของบักนิโก้มันก็ผ่านการทดสอบจนได้เป็นพลเมืองของอเมริกาตามที่ตั้งใจเอาไว้แต่ต่อไปนี้จะเรียกพี่ว่าต่างด้าวไม่ได้แล้วนะเพราะพี่เป็นวัยรุ่นอเมริกันแล้วนะน้องนะเออจบแล้วไปดีกว่าและเรื่องราวก็จบ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ